โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ค่ะนะคะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาไลฟ์สดกันนะคะ
ค่ะ
ผ่านทาง2ช่องทางด้วยกันค่ะ ทั้งทาง
ค่ะ
TikTok Live นะคะ ใครที่ชมอยู่ทาง TikTok อย่าลืมรายงานตัวเลยนะคะ
กดไลค์ก่อน
กดหัวใจให้เรานะคะ
กดหัวใจ
และก็แน่นอนค่ะทาง Facebook Fanpage นะคะ
ค่ะ
ใครที่ชมอยู่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ค่ะตอนนี้วันนี้
คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ
เราเห็นนะ เรานั่งใกล้จอมากใช่
เรานั่งใกล้จอ
เราก็จะเห็นนะคะ
นะคะ
อ่ะ เสียงเป็นยังไง เสียงชัดเจนไหม
เสียงชัดเจนไหมโอ้นะคะวันนี้
อ่ะแล้วดิฉันก็ใส่เครื่องประดับมา
เรามาในลุคของนางงามค่ะ เก็บตัววันแรกค่ะ
เก็บตัววันแรกค่ะ
แอนชิลีค่ะนะคะ
อ่ะ เอ้ย วันนี้ตกลงเป็นวันอะไรวันที่หนึ่งปกติอ่ะเราจะไม่เคยไลฟ์วันนี้นะ
เป็นวันอะไรนะคะ
เราจะไลฟ์วันอังคาร
ค่ะ
แต่ทำไมเราถึงมาไลฟ์วันพุธ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานหายไปไหนมา
มันคือ D-Day นะคะ เมื่อวานไปซื้อพ็อปมานะคะ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยค่ะนะคะมีเราเช่นเคยค่ะ
ค่ะ และคุณครูพี่ป๊อปค่ะ ตอนนี้เด็กๆนะคะอยู่กับไลฟ์สดของหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจจีนอาเซียนค่ะ
นะคะ วันนี้ค่ะใครเข้ามาแล้วเมื่อสักครู่เห็นแล้วค่ะทาง Facebook บอกว่าเสียงชัดเจนดีมากเลยนะคะ
ค่ะนะคะ TikTok ยังเงียบอยู่เลยค่ะ
อย่างเงียบอยู่เลยนะคะสวัสดีทักทายใน
<laughs> โอเค
Facebook ด้วยค่ะคุณ วันภาษานะคะเสียงชัดเจนค่ะนะคะทักทายพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคอมเมนต์นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ให้กับเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะอ่ะวันนี้ดีเดย์ดีเดย์อะไรคะวันที่หนึ่ง
ดีเดย์อะไรคะนะคะ
ทำไมคะบ่ายนี้จะเป็นเศรษฐีหรือยัง
เปิดตัวนิดนึงค่ะ ยังไง
จบยัง
โอเค แค่นี้พอนะคะเป็นเสียงเลิกเสียงชัยนะคะแห่งการรับสมัครนะคะ
<laughs> ใช่แล้วทำไมคะบ่าย
รอบ Portfolio นะคะ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
วันแรกเลยนะคะ
วันนี้เปิดรับแล้วนะคะ น้องๆถามกันมาเอาจริงๆตั้งแต่เราเปิดหลักสูตรมานะคะ
ค่ะ
เราจะเจอคำถามเปิดรับเมื่อไหร่คะ
ค่ะ
เปิดหรือยังคะนะคะ หนูสมัครได้เลยไหมคะ
กดช่องทางตรงไหนคะ
ใช่ตั้งแต่อ่ะย้อนกลับไปนิดนึงเนาะตั้งแต่เมื่อวันที่ 15 นะคะ
ค่ะ
15 ตุลาที่เราเปิดรับสมัครแผน 2 นะคะ
ใช่ค่ะ
น้องๆแผน 1 ก็อยากที่จะมาสมัครกัน บางคนถึงขั้นส่งพอร์ตผิดเลยนะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าใจเย็นก่อนค่ะ คุณลูกขาใจเย็นก่อน
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะ เปิดรับของแผนการเรียนที่ 1 นะคะ
แน่นอนเลยค่ะมีคนใน Facebook นะคะ รู้สึกว่าตัวเราจะเล็กไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอยกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า
จริงเหรออย่าค่ะเดี๋ยวกล้องจะคว่ำไปค่ะคุณช่วยดิฉันหน่อยค่ะคุณค่ะ
นิดนึงนะคะ เพราะว่าหรือว่าต้นคริสต์มาสมันบังหน้าเรานะคะ
คุณคะเก้าอี้คุณน่ะก็ถอยหลังหน่อยค่ะ เอ
นะคะพอดีว่า
กล้องถอยไม่ได้คุณก็ต้องถอยตัวคุณเอง
เข้าไม่เต็มจอค่ะเด็กๆบอกว่าเออทำไมหมิงสุดตรงนี้ผอมจังเลยไม่ใช่ผอมนะลูกก็คือว่าเข้าไม่เต็มจอนะคะอ๋อ
ค่ะนะคะอ่ะวันนี้นะคะวันที่1ธันวาคมนะคะเปิดรับสมัครสำหรับน้องๆ65นะคะเด็ก65ค่ะหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจจีนอาเซียนนะคะเปิดรับสมัครแล้วนะคะเด็ก 65 ค่ะแผนการเรียนที่ 1 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนเลย แผนการเรียนที่ 1 นะคะตรงนี้นะคะใครที่รออยู่นะคะแน่นอนแหละว่ารออยู่แน่นอนอยู่แล้วเพราะเมื่อเช้าเนี่ยพอตื่นมาปุ๊บ6 โมงเนี่ยไลน์ Open Chat เด้งใหญ่เลยหนูส่ง
ค่ะ
port แล้วค่ะหนูกดสมัครไม่ได้เลยค่ะนะคะทักทายน้องที่สมัครเข้ามานะคะ
อ่ะ
เราได้รับ port หนูเรียบร้อยแล้วนะคะมีน้องน้ำเพชร
น้องน้ำเพชร
นะคะ น้องน้ำปูนนะคะ
เขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าคะ
เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะน้องน้ำเพชรน้องน้ำปูนน้องมีมี่นะคะ
ค่ะ อ๋อ
น้องอมรรัตน์นะคะแล้วก็มีน้องน้ำน้องอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะสมัครเข้ามาเมื่อเช้าเรารับ
ค่ะ ใช่
port เรียบร้อยแล้วด้วยคือเปิด
ค่ะ
port ดูแล้วนะคะก็ทุกคนเต็มที่จริงๆนะคะ
ใช่ทุกคนเต็มที่แต่พวกเราหนักใจ
หนักใจมาก
ตอนนี้นะคะเพราะว่าเปิดมาอุ๊ยตกใจเลยค่ะคุณคะวันแรกก็ฟาดกันขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ นะคะคือโอ้ใครมีอะไรใส่มาหมดเลยนะคะคือเรียกได้ว่าแต่ละคนคือผลงานคือเตรียมมา
ใช่ค่ะ
ขนาดบอกว่าช่วงออนไลน์ค่ะไม่มีกิจกรรมนะคะโอ้โหชีลีเดอร์มาเลยค่ะนะคะขึ้นยืนกันนะคะ
ไม่มีผล ค่ะ ใช่นะคะอ่ะ
อ่ะ มีใน TikTok มีใครเข้ามาดูไหมคะเราทักทายกันนิดนึงค่ะ
มีค่ะมีน้องเพชรพลอยนะคะ
น้องเพชรพลอยใช่น้องน้ำเพชรไหมลูกนะคะ
ใช่ไหมใช่คนเดียวกันหรือเปล่าที่ส่ง port มาให้ครูเมื่อเช้านะคะ
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ค่ะ
น้องเพชรพลอยบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีใน Facebook น้องหลินด้วยนะคะน้องซิรินนะคะเป็นรุ่นพี่ของเรานะคะสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านที่เคารพค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะอ่ะมาแล้วน้องๆบางคนบอกว่าเดี๋ยว
ยังไง
วันนี้เปิดอะไรนะคะอะไรเปิดอะไรแล้วหนูต้องทำยังไงบางคนยังไม่ทันตั้งตัวไง
ค่ะ ยังไม่ทันตั้งตัว
ใช่เพราะว่าบอกว่าเอ๊ะหนูไม่รู้ค่ะว่าเขาเปิดกันวันนี้หนูเพิ่งมาเจอเลยค่ะหลักสูตรนี้มาทบทวนกันหน่อยดีกว่านะคะถ้าเกิดน้องๆนะคะอยากจะเรียนหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจจีนอาเซียนนะคะน้องๆต้องทำยังไงบ้าง
แน่นอนนะคะ ทำยังไงบ้างคะก่อนอื่นเลยนะคะน้องจะต้องเข้าไปสมัครเลยนะคะที่นะคะ
ค่ะ แคส
tcac.dusit.ac.th นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คือใครที่ติดตามเราอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะใต้ไลฟ์นี้เลยนะคะดูไลฟ์เสร็จปุ๊บสมัครเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
อย่างที่สองค่ะ
พอเข้าไปสมัครเสร็จแล้วนะคะหนูจะต้องปริ้นใบสมัครออกมานะคะปริ้นใบสมัครออกมาในนั้นจะมีบอกที่ต้องชำระเงินค่าสมัครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ราคา300บาทนะคะซึ่งน้องๆสามารถจ่ายได้ที่ถ้าเกิดว่ามี info ดิฉันก็จะดีใจมากเลยนะธนาคารกรุงศรี
ค่ะ
ธนาคารกรุงเทพเคาน์เตอร์เซอร์วิส
มาค่ะ ค่ะ
หรือ banking ค่ะ mobile banking นะคะ
ถูกต้อง เลย นะ พอหนูสมัครเสร็จนะคะชำระเงิน300
ค่ะ
บาทนะคะยังไม่เสร็จสิ้นนะลูกนะคะ
ใช่
สำคัญเลยคือต้องส่ง portfolio ด้วยนะคะ
ค่ะส่งไปที่ไหนคะ
ส่งไปที่ไหนคะ ส่งไปที่ China ASEAN at China ASEAN SDU@gmail.com นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น พอส่งมาเสร็จปุ๊บนะคะแอดมินสาวสวยจะตอบกลับทันทีว่าได้รับพอร์ตของหนูเรียบร้อยแล้วนะคะหากพอร์ตหนูมีปัญหาค่ะนะคะ
เสร็จสิ้นกระบวนการ ค่ะ
ผลการเรียนไม่ครบนะคะ
เปิดไม่ได้รูปภาพแตกนะคะหรือว่า
เออ ค่ะ
ไม่ได้ save มาเป็น PDF เพราะว่าน้องบางคนเนี่ยใช้โปรแกรมทางคอมพิวเตอร์แบบโปรแกรมตัดต่ออะไรเงี้ยมาทำพอร์ตเนาะเราไม่มีโปรแกรม
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
support นะคะเราก็จะติดต่อน้องกลับไปเนาะให้น้องๆส่งพอร์ตกลับมาใหม่ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะพอถ้าหนูไม่ได้รับข้อมูลตอบกลับเนี่ยสมมติหนูส่งพอร์ตมาแล้วเรายังไม่ได้รับอีเมลในการตอบกลับเนี่ยอย่าเพิ่งวางใจนะลูกเพราะว่าบางทีข้อมูลหนูอาจจะไม่ถึงก็ได้แล้วบางคนคือไปส่งไปที่มหาวิทยาลัยเลยนะคะไม่ได้นะคะต้องส่งมาที่
ค่ะ ใช่ อาจจะมาไม่ถึง ค่ะ
อีเมลของหลักสูตรเราเท่านั้นนะคะ
ถูกแล้วค่ะนะคะพอส่งมาแล้วรออีเมลตอบกลับนะคะว่าตอนนี้หลักสูตรได้รับพอร์ตของเราแล้วและเราจะติดต่อเพื่อทำการนัดสัมภาษณ์ต่อไปนะคะอันนี้หนูก็นอนหลับสบายใจได้แล้วค่ะนะคะพอร์ตมาถึงเราแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนนะ ใช่ค่ะนะคะการที่หนูสมัครมานะคะวันนี้ค่ะวันแรกเลยก็คือ D-Day วันที่1ธันวาคมนะคะเราจะเปิดรับสมัครจนถึงวันที่25มกราคม
ค่ะ ค่ะ
2565นะคะซึ่งอย่าคิดว่านานนะลูกแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
แป๊บเดียวหายใจฟืดเดียว
ไปเลยนะคะหมดแล้ว
ไปหมดแล้วนะคะรอบ portfolio
ใช่ค่ะหลายคนกังวลใจค่ะรอบ
นะ
portfolio หนูไม่มีพื้นฐานภาษาจีนหนูเรียนได้ไหมคะ
เรียนได้ค่ะนะคะเพราะแผนการเรียนที่1ของเรานะคะปูพื้นฐานภาษาจีนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะตั้งแต่การอ่านพินอินสาธิตค่ะ
ถูกต้องค่ะ สาธิตเลยนะคะปัวพัวมัวฟัวแบบนี้เลยนะคะอะไรคือสระอะไรคือพินอินนะคะอะไรคือเผียอะไรคือหน้านะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
เริ่มตั้งแต่แรกนะคะ
แน่นอนว่า
ครูคะแล้วหนูจะได้จริงๆเหรอคะใครเป็นคนสอนหนูคะ
ค่ะนะคะแน่นอนเลยว่าหนูเข้ามาปุ๊บหนูเจออาจารย์ต่างชาติเลยนะคะคือ
อาจารย์คนจีนเลย
อาจารย์คนจีนเลยนะคะหนูจะได้ฟังเสียงสำเนียงถึงแม้จะฟังไม่ออกแต่หนูก็ได้คุ้นเคยเสียงแรกที่ได้ยินนะคะคือเสียงที่เป็นคนจีนพูดนะคะมันจะทำให้หนูซึมซับเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกแล้วค่ะ ใช่ค่ะนักศึกษาถามต่ออีกค่ะครูคะ ก็หนูไม่มีพื้นฐานนะคะแล้วครูก็ลอยแพให้หนูไปเรียนกับอาจารย์คนจีนเหรอคะ
เออ เออ ไม่ได้ทิ้ง
แล้วหนูจะเรียนรู้เรื่องเหรอคะครู
อืม ค่ะนะคะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะเรียนกับอาจารย์คนจีนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยชั่วโมงสุดท้ายก็จะมีอาจารย์คนไทยนะคะเรียนเราซื้อเองนะคะก็จะนั่งอยู่ในห้องกับหนูด้วยนะคะแล้วก็
ซึ่งก็คือ <laughs> ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็จะ wrap up นะคะหรือสรุปประเด็นที่สำคัญเนี่ยให้กับหนูๆได้ฝึกฝนตรงนี้กันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนก็เรียนได้นะคะ
สบายใจนะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเนาะ
ถูกต้องนะคะ
ไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเรียนได้ไหมคะแผนการเรียนนี้นะคะเหมือนกันค่ะพื้นฐานภาษาอังกฤษปูพื้นฐานตั้งแต่ต้นเลยนะคะตั้งแต่
ยังไงคะ ใช่ค่ะ
ประธานคืออะไรคำนามคืออะไรกริยาคืออะไรเอามาเขียนต่อกันเป็นประโยคได้อย่างไรนะคะ
เออ เออ ก็คือ ฉันคือประธานบริษัทนะคะ <laughs> เรียนตั้งแต่ประธานเลยนะคะ
ว่าแล้วเชียวว่ามุกนี้ก็ต้องมา
มุกนี้ต้องมาแล้วเพราะว่าไม่มาไม่ได้เลยไม่รู้จะพูดตอนไหนแล้วนะคะ
ค่ะโอเคนะคะดิฉันก็ชงเพื่อให้คุณได้พูดมุกนี้นะคะ
ได้เลยนะคะ
อ่ะนะคะ ก็เราก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพื้นฐานนะคะเรียนได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะนะคะเอ๊ะแล้วหนูจะต้องจบสายไหนคะสายศิลป์สายวิทย์คณิตสายสังคมหรือสายอาชีพหรือสายกศนปวชปวสได้ไหมคะ
ได้ทุกสายเลยสำหรับแผนการเรียนที่1นะคะได้ทุกสายเลยนะคะถึงแม้ว่าน้องบางคนเนี่ยอาจจะไปเรียนมหาลัยมาแล้วก็ได้นะ 1 ปีแล้วเรียนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดมาเจอหน้าเราสองคนอุ๊ยตายแล้วอยากเรียนหลักสูตรนี้มากกว่านะคะก็สมัครได้เลยเหมือนกันนะคะ
ยังไง สมัครได้เลยนะคะวันนี้ค่ะนะคะเป็นวันเปิดวันแรกเลยเข้ากองวันแรกเลยนะคะสำหรับรอบ portfolio นะคะรีบสมัครกันเข้ามาเลยนะคะมีคอมเมนต์ไหมคะใน
ใช่แล้ว
TikTok นะคะ
มีน้องเพชรพลอยบอกว่าไม่ใช่น้องน้ำเพชรนะคะ
อ้าวไม่ใช่น้องน้ำเพชรนะคะแต่เป็นน้องเพชรพลอยนะคะ
ใช่ น้องเพชรพลอยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องณัฐรัตน์นะคะ
ค่ะ
คนนี้รู้สึกว่า จะเป็นเด็กของเราหรือเปล่านะคะหรือว่าสมัครเข้ามาแล้วนะคะใครที่ชมอยู่แล้วก็สมัครแล้วหรือส่ง port แล้วพูดคุยกับเราได้นิดนึงนะคะ
ใช่เลยค่ะนะ
อ่ะใครที่ชมอยู่นะคะได้คำถามถามคำถามนิดนึงค่ะรอบ port ของเราค่ะเปิดรับตั้งแต่วันที่1ธันวาคมนะคะก็คือวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะไหนใครตอบได้นะคะช่วย
อ่ะ ใครตอบได้จะได้อะไรเหรอคะได้เสียงตบมือค่ะคุณ
พูดคุยกับเรานิดนึง จะได้เสียงปรบมือแบบนี้ค่ะ
นี่คุณนั่งเตรียมมานานนะ
<laughs> นั่งเตรียมมานานเลยนะคะอ่ะตอบมานิดนึงเพราะเราอยากรู้จักไงนะคะ
อ่ะได้ค่ะนะคะ เปิดรับวันนี้วันแรกแน่ๆนะคะเพราะเราพูดกันมาตั้งแต่ต้นมาแล้วค่ะน้องเพชรพลอยบอกว่า25มกราคมปี65ถูกต้องไหมคะ
ก็ฟังเสียงปรบมือไปเลยสิคะนะคะ
เลิศมาก
เพชรพลอยเพชรพลอยเพชรพลอยเป็นคนที่ไหนยังไงลูกเพชรพลอยรายงานตัวนิดนึงได้ไหมคะเพชรพลอยสมัครกับเราหรือเปล่านะคะ
ค่ะก็มีน้องเพชรพลอยคนเดียวนี้แหละค่ะที่คุยกับดิฉันใน TikTok นะคะคุณ
ใน Facebook เงียบไปแล้วนะคะไม่มีใครคุยกับดิฉันเลยนะคะหรือว่ากลัวเราสองคนหรือเปล่านะคะ
นะคะระหว่างที่คอยน้องเพชรพลอยบอกเนาะว่าน้องเพชรพลอยเนี่ยอ๋อน้องเพชรพลอยอยู่สุโขทัยค่ะ
ค่ะ สุโขทัยนะคะอ่ะหนูอยู่รหัสไหนปีไหนลูก
น้องเพชรพลอยบอกหลายรอบแล้วค่ะสมัครแล้วค่ะสมัครแล้วเหรอเพชรพลอยสมัครแผนการเรียนไหนสองเหรอ
บอกว่า แผนการเรียนอะไรลูกทำไมเราจะไม่เห็น port หนู
นะคะอ่ะ
นี่ไงมาถึงก็มาเลยนะคะใน Facebook พอทวง
ค่ะ
มีมี่บอกว่าสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับมีมี่ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะน้องมีมี่อะค่ะ
เราเห็น portfolio ของมิมี่เรียบร้อยแล้วนะคะมิมี่ขานะคะเลิศมากนะคะมิมี่คือแบบว่าหน้า
ใช่ค่ะ
fierce มากเลยหน้าปก port ของหนูนะคะ
ค่ะ
มิมี่เราเห็น
น้องเพชรพลอย
port แล้ว
น้องเพชรพลอยบอกว่าสมัครแผนหนึ่งค่ะแต่กำลังแก้พอร์ตอยู่นิดหน่อยนะคะ
เอออะน้องคนนี้ก็บอกเหมือนกันค่ะน้องวันพันษาใช่ไหมลูกเราซื้ออาพีอันถูกยังไงบอกด้วยนะคะบอกว่าสมัครเรียบร้อยค่ะนะคะหนูชื่อเล่นชื่ออะไรคะลูกนะคะ
เดี๋ยวดูให้ สมัครเรียบร้อยแล้ว
ทำไมเราซึมไม่เห็น port ของหนูนะคะหนูได้รับ
คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นคุณอ่านไม่ครบหรือเปล่าเดี๋ยวน้องเขาก็ตกใจ
อ่านไม่ครบหรือเปล่า พอเมื่อเช้าเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อเช้านี้ส่งกันมาเยอะมากนะคะเราก็นั่งไล่ว่าแบบใครยังไงบ้างนะคะ
มันเยอะใช่ ค่ะนะคะอ่ะโอเคสำหรับน้องๆ
สมัครเสร็จแล้วพอสมัครเสร็จแล้วเด็กก็หลายคนก็อยากจะถามอีกว่าแผนการเรียนนี้เนี่ยนะคะเรียนอย่างไรบ้างวิชาอะไรแล้วก็เรียนจีนไหมไปเรียนที่จีนหรือเปล่าหรือเรียนที่ไทยกี่ปีอย่างเงี้ยค่ะคุณบ๊อบขา
อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะแผนการเรียนนี้นะคะก็พอเปิดเทอมมานะคะปีที่1และปีที่2นะเด็กๆจะได้อยู่กับครูก่อนนะคะจะได้อยู่ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะกรุงเทพมหานครนะคะพอเสร็จแล้วชั้นปีที่3นะคะน้องๆก็จะไปเรียนที่จีนนะคะมหาลัยกวางสีที่จีน
ค่ะ อืม นะคะ
นะคะ
ปีสี่ก็กลับมาที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามถามกันมาเยอะมากว่าตอนที่ไปเรียนที่จีนเนี่ยนะคะหนูทำยังไงคะหนูหิ้วกระเป๋าลากกระเป๋าไปเองไหมคะหรือว่าแล้วค่าเรียนคือทำยังไงหนูไปจ่ายเองหรือเปล่าอะไรยังไงบ้างนะคะคุณมาช่วยเคลียร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่แล้วนะ คำถามเยอะเป็นเจ้าหนูจำไม่เลยนะคะคุณ <laughs> คุณถามเยอะมากนะคะอ่ะไม่เป็นไรถามแทนน้องๆแหละเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะคะถ้าเกิดว่าไปจีนน้องไม่ต้องกังวลนะคะเพราะเราไม่ใช้เอเจนซี่นะ
ค่ะ ถามแทนน้องๆค่ะ ค่ะ โอ้
เราเนี่ยใช้อาจารย์มหาลัยนะคะเพราะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนนะคะมีอาจารย์คนจีน
ค่ะ ค่ะ
ประจำอยู่ที่ไทยเนาะถ้าเกิดว่าใครดูนะก็จะรู้จักฉาวเหล่าซือนะคะฉาวเหล่าซือก็จะประจำอยู่ที่ไทยนะคะแล้วเราก็มีอาจารย์คนไทยประจำอยู่ที่จีนหนูยังงงนะลูก
อืม ค่ะ เออ
อ่ะจีนประจำไทยไทยประจำจีนนะคะมีอาจารย์นกค่ะอาจารย์นกคือเวินถิงเหล่าซือ
เออ เออ ค่ะ คนทิ้งเราซื้อค่ะ
นะคะก็ประจำอยู่ที่จีนคอยน้องๆทุกคน
ค่ะ
วันที่น้องขึ้นเครื่องบิน มหาวิทยาลัยของเราไม่ให้น้องๆขึ้นเครื่องบินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพียงลำพังนะคะมีเราสองคนค่ะบินไปส่งนะคะแล้วเราก็จะไป
เออ ค่ะ
แซบตรงนั้นนะคะให้กวางสีแตกกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> แต่ก็คือเป็นทัวร์ไทยไปเลยนะคะเออเนาะทุกๆอย่างคือหนูไม่ต้องกังวลเลยคือเราไม่ลอยแพหนูแน่นอนนะคะส่วนค่าเทอมก็จ่ายกับที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเดี๋ยวเราจะทำการจัดการให้ทุกอย่างเลยนะคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะค่าเทอมนะคะไปจีนไม่มีจ่ายเพิ่มนะค่าเทอมเท่าเดิมนะคะประมาณ
ไม่เท่าเดิม
29,000 บาทเนาะแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนั่นคือค่าใช้จ่ายส่วนตัวของพวกหนูเองนะคะเช่นค่าทำพาสปอร์ต
ใช่ค่ะ ค่ะ เออ
ค่าทำวีซ่า
ค่ะ
ค่าตรวจสุขภาพค่าทำประกันสุขภาพค่าตั๋วเครื่องบินค่าน้ำหนักเกินนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยน้ำหนักเกินประจำนะคะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ เออชุดเยอะไหมคะเออ
ชุดเยอะค่ะดิฉันไป7วันก็รองเท้า8 คู่อะค่ะคุณ
แปดคู่นะคะเกินไปอีกหนึ่งวันด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่น้องๆเลยนะคะอ่ะ
ใช่
น้องบอกว่าน้องชื่อพรรษาค่ะหนูกำลังปรับแต่งรูปให้ชัดอยู่ค่ะอ๋อแสดงว่าหนูยังไม่ได้ส่ง port มาใช่ไหมคะน้องพรรษาค่ะแสดงว่าก็เลยแบบไม่ผ่านตาเลยนะคะอ่ะเตรียมตัวปรบมือต้อนรับน้องพรรษารอเลยค่ะ
พอ อ่ะ ยังไม่ผ่านตา เนาะ
รับรองว่ามาแน่นอนนะคะ
คุณดาวน์โหลดมาแล้วคุณก็ต้องใช้ให้คุ้มนะคะ
ต้องใส่ให้คุ้มนะคะมีหลายเสียงเลยนะคะเดี๋ยวมีเสียงเศร้าเสียงเซ็กซี่ด้วยนะคะ
อ่ะโอเคนะคะมีน้องถามใน
อ่ะ
TikTok นะคะปิดรับสมัครเมื่อไหร่นะคะปิดรับสมัครวันที่
ค่ะ
25 มกราคมค่ะ
ถูกต้องค่ะก็คือเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ค่ะ1ธันวาคมเข้ากองวันแรกนะคะจนถึงวันที่25มกราคม2565นะคะ
ค่ะ
น้องมีมี่ถามมาใน Facebook ค่ะมีทุนการศึกษาให้ด้วยหรือเปล่าคะ
ทุนการศึกษานะคะก็จะมีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
มีทั้งทุนภายนอกทุนภายในนะคะซึ่งทุนการศึกษาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมคะมงกุฎจะร่วงค่ะ
มงกุฎเบี้ยวค่ะนะคะเดี๋ยวมงกุฎร่วงนะคะ
นะคะทุนการศึกษาก็จะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์นะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะเทอมที่ผ่านมาปีการศึกษาที่ผ่านมาก็จะมีทุนในเรื่องของโควิดนะคะซึ่งปีต่อไปก็ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามันก็จะมีตามสถานการณ์แบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มี การสนับสนุนให้นักศึกษาไปขอทุนภายนอกนะคะที่เราก็เวลาเราได้ทราบข่าวว่ามีทุนเราก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษานะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเอกสารหรือว่าเขียนใบรับรองให้กับหนูเนี่ยนะคะอาจารย์ในหลักสูตรก็จะช่วยเต็มที่เลยสำหรับผลักดันน้องๆเนี่ยไปขอทุนภายนอกได้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งทุนตอนที่ไปเรียนจีนเนี่ยนะคะก็จะมีทุนจากม.คลังศรีนะคะอันนี้อย่างที่บอกถ้าหนูอ่านรายละเอียดเนี่ยนะคะถ้าหนูมาอยู่ปี3ปุ๊บหนูสอบผ่าน SK ระดับ3ขึ้นไปนะคะหนูจะมีสิทธิ์นะลูกนะมีสิทธิ์ยื่นขอทุนนะคะเพราะว่าการสมัครขอทุนเนี่ยจะต้องใช้ผล
ค่ะ ขอรับทุน
SK ระดับ3ขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วหนูก็จะทางหลักสูตรก็จะพิจารณาจากตรงนี้ด้วยไม่ใช่แค่ผล
ค่ะ
SK นะคะคุณป๊อปขาจะมีจากการเรียนด้วยผลการเรียนวิชาอื่นๆนะคะหรือความประพฤตินะคะ
ค่ะ ค่ะ ความประพฤติเนาะการมีจิตอาสาไหมนะคะอยู่ที่หลักสูตรเนี่ยได้ช่วยเพื่อนช่วยคุณครูช่วยหลักสูตรช่วยมหาลัยหรือเปล่านะคะ
อันนี้ ค่ะ ค่ะ นะคะอันนี้ก็จะพิจารณาในตอนก่อนที่หนูจะไปเรียนที่จีนด้วยนะคะหากหนูได้ทุนนะคะของตอนที่ไปเรียนที่จีนเนี่ยนะคะในเรื่องของค่าเรียนค่าหอพักนะคะก็อาจจะฟรีไปเลยถ้าหนูได้รับทุนตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกเพราะว่าทุนเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะอย่างที่เราเคยพูดกันมาแล้วนะคะมีทั้งทุนเต็มจำนวนนะคะซึ่งมันอาจก็จะมีน้อยหน่อยแหละนะคะแต่ว่าถ้าเกิดหนูขยันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้เนาะ
ใช่ค่ะ
มีทุนบางส่วนนะคะทุนครึ่งหนึ่งทุนกึ่งหนึ่งนะคะซึ่งเดี๋ยวพอเราเข้ามาเนาะก็จะทำการแนะนำไปกันทีละทุนนะคะคุณคะมงกุฎเบี้ยวแล้วค่ะ
เออ เออ ค่ะ แน่นอนนะคะอ่ะอันนี้ มงกุฎเบี้ยวนะคะอ่ะไม่เอาตื่นเต้นค่ะเมื่อกี้น้องมีมี่ถามมานะคะอ่ะใครที่ชมอยู่แล้วบอกว่าสมัครแล้วช่วยรายงานตัวให้เรานิดนึงนะคะเราจะได้กลับไปเปิดพอร์ตหนูอีกรอบนึงนะคะพอเมื่อเช้าบอกว่าเปิด
ใช่
ตั้งแต่เช้ารุ่งเช้าเลยนะคะ
ค่ะ มีคนถาม inbox มาค่ะ
ยังไงคะ
ตอนสัมภาษณ์เนี่ยค่ะหนูส่ง port เรียบร้อยแล้วนะคะหนูได้รับข้อความตอบกลับแล้วนะคะนัดสัมภาษณ์แล้วกังวลค่ะสัมภาษณ์นี่ภาษาอะไรหรอคะ
ค่ะ ภาษาอะไรคะภาษาอังกฤษหรือเปล่าจีนหรือเปล่านะคะอ๋อ
สำหรับน้องๆแผนการเรียนที่1นะคะอย่างที่ครูบอกเนาะไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะไม่มีพื้นฐานจีนก็เรียนได้ไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษก็เรียนได้เพราะฉะนั้นการสัมภาษณ์เราจะใช้ภาษาไทยเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยสามารถเตรียมภาษาจีนมานะคะเตรียมแนะนำมาท่องมาเลยค่ะลูกขานะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ
เตรียมแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษมานะคะมันก็จะทำให้ตัวหนูเนี่ยดูมีกิมมิกนะแล้วก็ดูแบบน่าประทับใจนะคะดูเหมือนกับว่าหนูเนี่ยพยายามทำอะไรแบบว่าให้ดูโดดเด่นและแตกต่างนะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะได้คะแนนพิเศษเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่ามันน่ารักนะคะ
เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ ค่ะหรือภาษาจีนก็เหมือนกันนะคะหนูก็เตรียมมาสมมติว่าหนูเรียนจีนมานิดหน่อยนะคะหนูก็พอเรียนมานิดหน่อยเนี่ยเราก็อยากให้หนูพูดอะไรได้บ้างเกี่ยวกับจีนเช่นแนะนำตัวสั้นๆนะคะหนูสามารถไปดูใน
ค่ะ
TikTok ได้ของทางหลักสูตรนะคะรุ่นพี่เขาถ่ายไว้ให้หนูดูเป็นตัวอย่างเต็มไปหมดเลยนะคะหนูสามารถไป
ค่ะ
ดูแบบอย่างมาได้นะคะแล้วก็มาแนะนำตัวกับเรานะคะ
ถูกค่ะนะคะ เวลาสอบสัมภาษณ์เนาะไม่ได้จำกัดแค่ภาษาไทยภาษาจีนนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้เห็นคลิป
ค่ะ
TikTok ของพี่แพมแพมพี่แพมแพมก็มาทุกภาษาเลยค่ะเวียดนามก็มาฝรั่งเศสก็มานะคะ
เออ มาดู เออนะคะบองชูใหญ่เลยนะคะอ๋อ
ใช่แล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนนะคะที่ ได้ภาษาเกาหลีแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีได้นะคะแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะอันนี้ก็คือจะแสดงออกถึงความสามารถนะคะหรือว่าศักยภาพหรือว่าความน่าสนใจของตัวหนูเองนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นคะแนนเพิ่มเติมตรงนี้ให้กับหนูๆได้ด้วยนะคะ
ถูกค่ะ ใช่แล้วค่ะ
การสัมภาษณ์ก็จะมีขึ้นทุกวันพุธนะคะเมื่อหนูส่ง
ค่ะ
port เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวแอดมินสาวสวยของเราก็จะโทรไปนัดหนูนะคะเราก็ดูว่าตารางหนูเนี่ยจะตรงไหมหนูเรียนอยู่หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
นัดสัมภาษณ์ประกาศผลเลยนะคะเพราะเราเข้าใจค่ะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนรอนานนะคะ
โอเคค่ะนะคะสำหรับเด็กๆนะคะที่เพิ่งเปิดเข้ามาเนาะตกใจเขาขายของอะไรกันเหรอสองคนนี้นะคะอ่ะ
เนาะ เออ ไม่ได้มาขายอะไรทั้งนั้นลูกนะคะวันนี้ค่ะนะคะเรามาบอกว่าวันนี้เนี่ยรอบ
ไม่ได้มาขายอะไรทั้งนั้น
portfolio ของเราหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะโอ๊ย
ค่ะ อ่ะ
วิตายแล้ว มันมีโฆษณานะคะ
ดิฉันก็กำลังจะ
อ่ะตบมือค่ะนะคะอ๋อก็ไม่ต้องมาแล้วค่ะ
คุณ รู้หมดเลยค่ะว่าคุณดาวน์โหลดแอปฟรีอะค่ะมันก็จะมีโฆษณาด้วย
ลูก ไม่เป็นไรค่ะก็คำถามเลียวค่ะเลียวทุกอย่างทุกตอนทุกวันนี้ต้องเลียวค่ะนะคะอ๋อ
ได้ค่ะนะคะขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับแผนการเรียนที่1ค่ะหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจจีนอาเซียนนะคะเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะวันที่1ธันวาคม2564เป็นวันแรกนะคะและเปิดยาวไปจนถึงวันที่25มกราคม2565ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะนะคะสำหรับช่องทางการสมัครนะคะไปที่นะคะ tcat.dusit.ac.th นะคะเข้าไปปุ๊บกดสมัครนะคะเสร็จแล้วค่ะจ่ายเงินค่าสมัคร300
ค่ะ
บาทนะคะที่ไหนได้บ้างคะพี่บ๊อบขา
ค่ะที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงศรีนะคะ เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ 7-Eleven นะคะรวมไปจนถึง
ค่ะ
Mobile Banking ค่ะนะคะ
นะคะสมัครเสร็จ
พอ สมัครเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่หนูจะทำต่อไปนะคะก็คือส่ง portfolio มาที่หลักสูตรค่ะส่งไปที่ไหนคะหมีหมิงเราซื้อ
ส่งมาที่นะคะ China ASEAN SDU @gmail.com นะคะส่ง
ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ
ค่ะ China ASEAN SDU @gmail.com นะคะอีเมลนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะแปะให้อีกทีหนึ่งใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับน้องคนไหนที่กังวลใจว่าเอ๊ะพอหนูสมัครเสร็จแล้วจ่ายเงินแล้วทำไมในระบบหนูยังขึ้นว่าหนูยังไม่สมัครยังไม่สำเร็จเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้หนูรอ1วันทำการนะคะพอธนาคารเนี่ยก็จะรวบรวมนะคะแล้วก็จะส่งรายชื่อให้หนูสมมติหนูสมัครวันนี้จ่ายเงินวันนี้วันรุ่งขึ้นหนูไปเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะรับรองชื่อหนูขึ้นแน่นอนเลยนะคะ
หนึ่งวันทำการค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะพอหนูส่ง port แล้วนะคะอย่าลืมค่ะไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะพอส่ง
ค่ะ
port แล้วกรุณาเข้าไปเช็คอีเมลด้วยนะคะเพราะเราจะมีอีเมลตอบกลับค่ะว่าเราได้รับ
ค่ะ
portfolio ของหนูแล้วและจะโทรมานัดวันสัมภาษณ์นะคะอันนี้หนูก็สบายใจได้ละนะคะว่า port เนี่ยถึงมือหลักสูตรแล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้รับอีเมลภายใน
แน่นอน
24 ชั่วโมงนะคะติดต่อกับหลักสูตรด้วยนะคะเพราะบางทีนะคะหนูอาจจะพิมพ์ผิด
ค่ะ ได้ค่ะ ส่งผิดส่งถูกอืม
นะคะเพราะว่ามีนักศึกษาบางคนหนูก็ส่งถูกค่ะ China Asia
อืม เออ <laughs> นะคะเออคือส่งผิดนะคะเออจริงๆหนูคิดว่าหนูส่งถูกแต่จริงๆแล้วมันผิดอะลูกนะคะ
ค่ะ ใช่ นะหนูก็แบบไปท่องมาว่าอ๋อหนูต้องส่งไปที่ China Asia SDU นะคะทำไมมันแบบมาไม่ถึงคะครูนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้นะคะน้องๆบางคนนะคะหาอีเมลหลักสูตรเราไม่เจอนะคะส่งเข้าอีเมลสวนดุสิตเลยนะคะ
เอ อ เออเออ ใช่ค่ะ เออ เราไม่ได้รับนะลูกนะคะเออ
ไม่ได้รับใช่นะคะ
นะคะหนูจะต้องส่งให้ถูกอีเมลด้วยนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเช็คว่า portfolio ของหนูนะคะมาถึงหลักสูตรของเราแล้วจริงๆนะคะเด็กๆจะได้รับอีเมลตอบกลับจากทางหลักสูตรนะคะและรอโทรศัพท์เพื่อที่จะนัดวันสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งค่ะ
แน่นอน แน่นอนเลยนะคะก็คือเปิดแล้วค่ะตั้งแต่วันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งวันที่1ธันวาคมวันนี้เลยดีเดย์นะคะจนถึงวันที่25มกราคม65ปีหน้านะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่รอคอยรอบ Portfolio วันนี้มาถึงแล้วนะคะขอให้รีบตัดสินใจเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเด็กๆนะคะครูคะแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าหนูมีคุณสมบัติครบที่จะสมัครได้หรือเปล่านะคะขอชี้แจงคุณสมบัติอีกหนึ่งรอบนะคะ 1พื้นฐานภาษาจีนไม่จำเป็นต้องมีก็เรียนได้นะคะพื้นฐานภาษาอังกฤษไม่มีก็เรียนได้นะคะสิ่งที่หนูจะต้องมีคุณสมบัติ1ข้อของเรานะคะมีใจรักทางบริหารธุรกิจระหว่างประเทศเน้นไปที่ธุรกิจจีนและธุรกิจใน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขตภูมิภาคอาเซียนค่ะ
อาเซียนโอ้ เนาะก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากที่จะทำงานหรือเป็นผู้ประกอบการนะคะในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับทางด้านธุรกิจนะคะระหว่างประเทศนะคะที่ได้ทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษด้วยนะคะอันนี้ก็เหมาะสมมากสำหรับตัวหนูเองนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ถามมาแผนการเรียนที่2นะคะคลิปหน้าๆที่ผ่านมาหนูเลื่อนไปดูนะลูกนะเราพูดไปเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าเรากระซิบนิดนึงก็ได้นะคะคืออันนี้เนี่ยจะเปิดจนถึงวันที่31พฤษภาคม65นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้ของแผนการเรียนที่2
แผนการเรียนที่2นะคะสำหรับคนที่มีพื้นฐาน SK นะคะระดับ3ขึ้นไปก็สมัครเข้าตรงนี้ได้เลยแต่วันนี้เนี่ยเรามาเพื่อแผนการเรียนที่1โดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะตบมือค่ะ
ตบมือค่ะนะคะใครค่ะที่มีคำถามค่ะแล้วก็อยากจะรู้นะคะเกี่ยวกับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสามารถ
ค่ะ
inbox มาสอบถามได้เลยนะคะทักทายน้องปุริชยาด้วยใน Facebook ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเลยนะคะ
ค่ะนะคะตอนนี้น้องๆก็
เนาะ
อ่ะ
น่าจะเตรียมตัวแต่งรูปอยู่น้องบอ่กว่าน้องยังแต่งรูปให้ชัดเจนขึ้นนะคะเราก็มากระซิบเท่านี้พอนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรื่อยๆเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยนะคะก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะก็จะเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสปีใหม่นะคะก็ขอทุกคนนะคะทำงานหรือสมัครเรียนไปอย่างมีความสุขด้วยนะคะ
ใช ได้ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วอย่างที่บอกเนาะว่าเราเวลาเรามีภาระหรือเรามีอะไรติดค้างอยู่ในใจนะคะเราก็อยากที่จะรีบทำให้จบเนาะการสมัครเรียนก็เหมือนกัน
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า หนูจะสมัครแน่ละค่ะครูพี่ป๊อปคะแต่ว่าขอรออีกนิดนึงนะคะยังไม่ใช่วันธงชัยของหนูขอรออีกนิดนึงไม่ต้องรอแล้วค่ะนะคะสมัครมาได้เลยนะคะ
เออ ค่ะ วันนี้แหละนะคะวันที่ 1 ธันวาเนี่ย
มันจะได้ โล่งกันไปเนาะจะได้แบบฉันทำเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะนะคะวันนี้วันธงชัยแน่นอนเพราะว่าหลายคนน่าจะลุ้นนะคะหลายๆอย่างลุ้นระบบค่ะนะคะระบบในการสมัครนะคะ
ลุ้นระบบ ดิฉันก็จะถามว่าคุณลุ้นอะไรเหรอคะบ่ายเนี่ย
ลุ้นระบบค่ะแล้วก็ลุ้นดูพอร์ตเด็กๆด้วยนะคะเป็นวันมงคลแน่นอนสำหรับทุกๆคนนะคะวันนี้ค่ะนะ
ค่ะ โอเคนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะเด็ก
สำหรับ ค่ะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะก็จะเป็นคอนเทนต์ดีๆกับเรานะคะแล้วก็มีอะไรก็สามารถ
ๆค่ะ
inbox มาได้เลยนะคะวันนี้ค่ะมิวแล้วก็คุณป๊อปก็ขอตัวลาไปลุ้นก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลาไปลุ้นพอร์ตเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใจเจียนค่ะ
ใช่ไหม